รายการที่พบกับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์เวลานี้แหละครับทางช่อง Top News แห่งนี้ คุณผู้ชมครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง หรือจะบอกว่าเป็นครั้งล่าสุดก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วสังคมเองก็รับรู้พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้มานานแล้วแต่ครั้งนี้ ก็เป็นครั้งล่าสุดที่พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ ได้ถูกประจานโดยพวกเดียวกันเองต่อหน้าสาธารณชนอีกครั้ง ผมกำลังพูดถึงพฤติกรรมของกลุ่มที่มักจะเรียกร้องตัวเองว่า เป็นกลุ่มประชาธิปไตย แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ทะลุแก๊ส ทะลุก๊าซ ทะลุสามเหลี่ยมดินแดง จนมาถึงทะลุวัง แต่ จากการตั้งฉายา ของสาธารณชนในรอบสุดท้ายนี้ คนเหล่านี้กลายเป็นกลุ่มทะลุถุงยางไปเรียบร้อย เรากำลังพูดกันถึงผู้ที่ต้องการจะปรับปรุงปฏิรูปประเทศและสถาบันแต่ลืมย้อนมองกลับไปถึงพฤติกรรมอันเน่าเฟะ เน่าเหม็น และ วันๆเอาแต่คิดมั่วกามารมณ์ของกลุ่มพวกนี้รวมไปถึงวันนี้เราจะคุยถึงสสของพรรคเพื่อไทย จะร้องไห้หรือจะร้องอย่างไรเมื่อตัวเองถูกเปรียบไปแล้วเป็นเพียงแค่ สุนัขเท่านั้น ทั้งหมดนี้คุยกันใน Talk to Way วันนี้ครับผมอยู่กับดรเวทินชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ อาจารย์ครับตกลง ประเทศนี้กลุ่มที่วันๆเอาคิดแต่มั่วเซ็ก <laughs> มั่วกามั่วยามั่ว อมเงินบริจาคปากเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ตัวเองเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้เนี่ยตกลงกลุ่มนี้เนี่ยนะที่จะมาเรียกร้องขอปฏิรูปประเทศไทย
อ่าฮะ อ่า อ่ะผมผมขออย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ฮะ
นะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนไปเรื่องนี้ต้องต้องขอขอบคุณนิดหนึ่ง
ขอบคุณใครครับ
นะครับขอบคุณคุณปราชญ์สามสีเทปอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อเหรอ
นะได้ได้ได้เขียนถึงกรณีที่เราพูดถึง กลุ่มที่ออกมา จับจ้วง กรมสมเด็จพระเทพ
ฮะฮะ
นะครับแล้วก็คุณปราชญ์สามสีได้ได้เอาที่ที่ที่เรา พูดกันในรายการเนี่ยไป ไปโพสต์ในในเพจของตัวเองนะครับแล้วก็
ครับ
อาจารย์อานนท์อะไรก็แชร์ไปนะครับ
แล้วเป็นไงฮะรถทัวร์มาหาเราสองคนบ้างไหมฮะ
ก็ ไม่ละครับ <laughs> มาก็ผมไม่ได้สนแล้วมาก็นะแต่ว่ามันมันทำให้ ข้อมูลที่เรานำเสนอมันกระจายไปนะครับ
ไปในวงกว้างนะ
ไปในวงที่ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามคุณปราชญ์นะฮะติดตามอาจารย์อานนท์ก็คงจะได้ชม
ครับ
TOPNEWS อยู่แล้ว
ครับ
แต่มันเป็นการช่วยกัน การยืนยันนะในในในระดับหนึ่งนะครับอ่ะ
ฮะ ซึ่งจริงๆมันก็ต่อเนื่องจากไอ้พวกสัปดาห์ที่แล้วเอาจริงๆนะ
ก็ถูกแล้วนะผมผมว่าต้องคือกรรมเนี่ยมันตาม ทันเร็วนะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เราก็ไม่เชื่อนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรายังพูดถึงอ่าเอาไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับถือว่ายังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าอ่าเป็นกลุ่มที่ออกมา น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มทะลุวังนี่แหละ
อ่ะมันก็ตั้งชื่อตัวมันเองว่าทะลุวังนี่แหละ
นะ อ่าแต่วันนี้กลายเป็นเหมือนที่คุณต้นบอกอะทะลุ
ทะลุถุงยาง
ถุงไปแล้ว
คืออ๋อไม่ใช่ทะลุถุงยางฮะเป็นกลุ่มต้องเรียกว่า
นะฮะ
ไม่ชอบใส่ถุงยาง
แพ้เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวระวังนะ <laughs> นี่
คือคือคุณต้น
เขาเขาเรียกหาหลักฐานทางการแพทย์เลยนะ
คุณต้นผม ผมอ่ะเกิดมาเนี่ยต้องบอกนะว่าอายุก็ถือว่าต้องนับว่าเมื่อไหร่จะตายอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ คุณต้นเคยได้คุณต้นเคยได้คุณต้นเคยได้ยินไหม
มันมี มันเป็นไม่ได้มันเป็นไม่ได้ คือผมเคยได้ยินว่าผิวหนังของมนุษย์
อ่า อ่า
มันสามารถที่จะไวต่ออ่าไวต่อการระคายเคืองต่างๆกันเช่นเช่นเช่น
ละคายเคืองเหรอ อ่าอ่า
บางท่าน
อ่า
ไวต่อเขาเรียกอะไรเส้นใยโพลีเอสเตอร์
อ่าอ่า
ใส่ใส่ใส่ผ้าอย่างนี้ไม่ได้ต้องใส่ผ้าฝ้าย
อ่าอ่า อ่า
บางท่านผิวหนังไวต่อแอลกอฮอล์
อ่าอ่า
อ่าบางท่านผิวหนังไวต่อสารนั้นสารนี้
อ่าอ่า
ส่วนเรื่องถุงยางผมเคยได้ยินเช่นกันแต่มันไม่ใช่ถุงยางบางคนแพ้ถุงมือยางเคยได้ยินไหมอาจารย์
เออก็ก็
หมอหมอบางคนแพ้ถุงมือยาง
มีมีผมผมไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าไอ้ที่ออกมาบอกว่าแพ้ถุงยางเนี่ยผมไม่เคยได้ยินนะ
อ่ะแต่แพ้ถุงยางอนามัยเนี่ย
ไม่เคยได้ยิน
ผมเห็นลายไหนแพ้ถุงยางอนามัยเลี้ยงลูกก่อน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 การทุกทีอ่ะ
จน <laughs> คือ คือแก่โทษนะแก่จะตายอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งไปได้ยินเนี่ยแหละนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเป็นจะเป็นบุญของตัวเองดีไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ลองขยายดูสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แพ้ถุงยางหรออาจารย์
ไม่ละมันมันก็แหม
แพ้กิเลส
อ๋อไอ้นั่นก็แต่อย่างว่าเลยคืออย่าไปว่าเขาอย่างนั้นคือมนุษย์ทุกคนก็มีเรื่องแบบนี้นะครับและอยู่ในวัยที่ถ้าเกิดว่า
อ่า ฮ่าฮ่า
เรียกว่าฮอร์โมนอ่ะคุณต้องเคยดูไหมหนังซีรีส์เมื่อก่อน
ไม่เคย
เอ่อฮอร์โมนเนี่ยก็ก็อย่างเงี้ยนะฮะก็ค่อนข้างแบบเปิดเปิดกว้างหน่อยอยากจะใช้คำว่าเปิดกว้างจนถึงขนาดแบบเสรีหรือเปล่าผมก็ก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มี มีมีประเด็นเพราะผมว่าเรื่องพวกนี้มาจากการหล่อหลอมนะ
ถูกแต่ถ้าสมัยอาจารย์กับผมนะที่ที่เราบอกว่าตอนนี้เรานับวันไปข้างหน้าแล้วไม่ได้นับวันถอยหลังอย่างเงี้ยนะ
มาจากการหล่อหลอม นะ โอ้ยคุณต้นถ้าจะเล่าเรื่องนี้นะผมโอ้ย
สมัยเรานี่ต้องเรียกว่า
คือผมอย่างนี้เลยรุ่นผมเอาเอาผมเล่าของผมก่อนแล้วกันนะครับอ่าเราก็ไม่ได้มีสื่ออะไรมากมายนะฮะอย่างดีก็สมัยนั้นก็พูดตรงๆได้นะก็คือหนังสือโป๊
เออ ฮะ โอ้ยดีที่สุดแล้ว
หนังสือโป๊เนี่ยต้อง ต้องผมจำได้นะสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะฮะ เจ้าของร้านหนังสือเนี่ยนะฮะ ต้องมากระซิบถามนะเพราะเห็นลูกค้าที่เป็น <laughs> วัยรุ่นหน่อยนะผู้ชายหน่อยนะ
เออ เออ
พี่พี่เอาไหม
โป๊ไหมโป๊ไหม
เออไม่ขนาดแบบนั้นนะเจ้าของร้านยังต้องแอบกระซิบถามเลยว่าเอาไหมแล้วเวลาจะเอาต้องมีถุงถุงไอ้ถุงถุงกระดาษนะอ่าอ่าถุงกระดาษแล้วแอบแอบเข้าไปนั่น
อ่า ถุงน้ำตาลถุงน้ำตาล แล้วต้องหนีบใส่จักรแล้รีบวิ่งรีบวิ่งกลับบ้าน
ใช่ ก็ถือว่าจริงๆต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เข้าถึงของพวกนี้ที่เยอะกว่ารุ่นเรานะ
โอ้ยอาจารย์เด็กรุ่นเนี้ย
อ่า
ผมพูดจริงๆนะ
อ่า
มันพกสื่อลามกติดตัวได้เลยก็คือโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์อ่า
แล้วมันสามารถที่จะผลิตสื่อด้วยตัวเองเพราะโทรศัพท์มีกล้อง
อ่าอ่า
สมัยเรานี่เหรอพอสิบสี่ สิบห้าโอ้ยอย่าว่าแต่แก้ผ้าถ่ายรูปเลย
อ่า
ผู้หญิงเห็นหัวนมยังกลัวเลยเอออายอายเออ
อ่า อ่าอ่านั่นนะคือคือคือมันมันมันเปิดกว้างขึ้นเยอะความเปิดกว้างขึ้นเนี่ยก็
อ่ะ
ผมคิดว่าด้านหนึ่งมันก็อ่ามันก็ดาบสองคมอ่ะนะดาบสองคมแต่วิธีการก็คือถามว่าผมจะว่าจะโทษเด็กซะอย่างเดียวมันก็ก็ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ไม่ถูกหรอก
ด้านหนึ่งเรื่องพวกนี้มันต้องเหมือนสังคมที่มันหล่อหลอมคุณต้องว่าไหมเออคือมันเหมือนง่ายๆนะต้องพูดตรงๆนะครับว่า
ฮะ
ส่วนหนึ่งของกระบวนการสอนที่เกิดขึ้นที่บ้านที่โรงเรียนเนี่ยมันต้องสอนคืออย่างน้อยนะเอาแบบอุปมาอุปไมยเห็นภาพเลยนะ
อืม
ก็คือว่าต้องรู้ว่าเวลาคุณจะขี้เนี่ยต้องไปขี้ในห้องน้ำ
อืม
ถูกไหมฮะไม่ใช่ไปขี้กลางถนน
ฮะ อ่า
อ่าแบบนั้นถ้าคุณจะมีอะไรกันนะครับเนี่ยก็ต้องไปมีในที่ระโหฐานไม่ใช่มาเอากันแบบแบบสุนัขอ่ะ
ในที่อ่าในที่ คือคุณสามารถที่จะถูกใจคุณสามารถที่จะรักใคร่คุณสามารถที่จะมีอะไรกับกับคนที่คุณชอบได้
อ่า อ่า
แต่หนึ่งต้องปลอดภัย
อ่า
สองต้องมิดชิด
อ่า
อ่าสามต้องไม่ต้องไม่กระทำการผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะเราอยู่ในประเทศที่มีกฎหมายนะ
ครับอ่า ใช่
อ่าแค่นั้นแหละ
คือ คือผมพูดเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพจริงๆมันก็คือ นอกเหนือจากเรื่องที่นะครับคือมันมีสังคมมันมี กติกาหรือมีแนวปฏิบัติเรื่องพวกนี้ของมันอยู่โดยที่ไม่ไม่จำเป็นต้องขีดออกมาต้องต้องเขียนออกมาเป็นกฎหมายหรือเป็นรัฐธรรมนูญนะ
ฉันสามารถแก้ผ้าได้คือรัฐธรรมนูญต้องระบุสมมุตินะ
อ่า
พวกนี้ชอบอ่ะฉันสามารถแก้ผ้า
อ่า
และมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ได้ถ้าการกระทำของฉันไม่ได้เป็นหนักหัวใครพวกนี้ต้องให้ให้เขียนอย่างนี้มันเขาคงชอบแบบนี้
อ่า มันไม่ต้องไงเพราะจริงๆสังคมมันมีแนวทางมีการปฏิบัติถามว่ามันจะถูกทั้งหมดไหมเราก็ไม่รู้นะครับแต่มันก็เปลี่ยนมาเรื่อยถูกไหมครับเช่นอย่างเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับคุณต้องรู้ว่าถ้าคุณจะไม่มีอะไรกับแฟน
อ่า ฮะ
มันก็อยู่ในที่เราฐานนะไม่ใช่มาเหมือนกับสุนัขกลางถนน
อ่า อ่าไม่ใช่ว่าคุณจะแบบเปิดเผยอ่ะ
ถูกไหมฮะอ่า อ่าหรือว่าจริงๆแล้วก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยอันไหนคือขอบเขตของการ อันนี้เขาไม่ยอม อันนี้ล่วงละเมิดแล้วนะ
อ่าอ่า
อันนี้บังคับขู่เข็นแล้วนะ
อ่าข่มขืนแล้วนะอืมอืม
อ่าอันอันนี้ข่มขืนแล้วนะอ่าเรื่องนี้โอเคต่างฝ่ายต่างต่างอ่าเห็นพ้องเต็มใจกันอะไรแบบเนี้ยของพวกนี้เนี่ยผมว่าเมื่อก่อนสังคมมันหล่อหลอมนะ
ต่างเต็มใจ มันมีเส้นแบ่งชัดเจนนะ
ถูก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 
แล้วแล้วแล้วคำว่าถูกกับผิดของสมัยเราอะนะมันชัดนะ
อ่า อ่า
แล้วมันก็แยกง่ายนิดเดียวมันไม่เห็นจะยุ่งยากวุ่นวายเลย
คือคุณคุณต้นเอาไปยิงผมเปรียบเทียบอย่างเงี้ยกันไม่ว่าก่อนมีหนังเรื่องหนึ่งนะ คือเรื่องแฟนเดย์คุณต้องเคยดูไหม
ไม่ <laughs> ทำไมอาจารย์ดูหนังเยอะจัง
อ่าผมชอบดูหนัง
ผมไม่เคยดูเลยแฟนเดย์เหรอมีเหรอมีอ่า
แฟนเดย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปหลงรัก ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่เคยรักตัวเองเลยแต่เขาก็เขียนเรื่องให้ว่าแบบอยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็ความทรงจำมันมันมันหายไปอ่ะแล้วก็ไม่รู้จักว่าไอ้ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่ตัวเองไม่ชอบและได้เป็นแฟนกันวันหนึ่ง คือเรื่องมันมาจบตรงนี้ที่ว่าพอไปเที่ยวไปอะไรกันนะฮะ ผูกสมัครรักใคร่แล้วเนี่ยมันมีฉากที่เหมือนกับว่าผู้หญิงเขายอมแล้วที่จะมีอะไรกันนี้
อ๋อวันนั้นน่ะแหละวันนั้นน่ะ
อ่าว่าในในในตามท้องเรื่องนะอ่าปรากฏว่า
ในวันนั้นน่ะอ่า
คนที่เขียนบทเนี่ยนะฮะบอกคือเขียนให้ผู้ชายเนี่ย ไม่ยอมมีอะไรด้วย
อ่า
ซึ่งผมผมดูแล้วผมช็อกเลยนะเฮ้ย คือถ้าเป็นสมัยผมผมเข้าใจคุณเข้าใจไหมแต่หนังเรื่องนี้มันเพิ่งมันเพิ่งฉายมาสี่ห้าปีที่แล้วมันคือรุ่นสมัยปัจจุบัน ซึ่งเอ้ย คือปกติเนี่ยโดยโดยแนวโน้มของของความเป็นสัญชาตญาณของคนน่ะ ถูกไหม แล้วบรรยากาศในในห่วงที่อารมณ์ของหนังนะตอนนั้นเนี่ย มันมันไม่ได้
มันปูปูมาอย่างนั้นแล้วอ่า
โอ้มาให้เป็นแบบนั้นแต่อยู่ๆคนเขียนมาตัดชึบก็ตรงนั้นเฮ้ยบอกเฮ้ย
อ่า
มันเหมือนกับแหมเราจะบอกว่าคือคนเขียนก็เป็นดารานะผมจำไม่ได้เป็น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 นักเป็นเป็นพระเอกอะชื่อดังเหมือนกันแหละนะฮะ เนี่ยมันมันเลยแปลกว่าแต่จริงๆอะ คนที่เป็นแบบในหนังเรื่องนี้เนี่ยในสมัยผมมีนะ คือไม่ไม่ได้มีอะไรกับ คนที่เป็นแฟนกับตัวเองจนกระทั่งวันที่ จะแต่งงานอ่ะมี
คืออย่างนี้ผมผมผมถามงี้ได้ไหม อาจารย์กับผมเนี่ยรู้สึกเหมือนกันไหมสมัยก่อนมันก็ไม่ได้ต่างจากสมัยนี้หรอกสัญชาตญาณความต้องการมันมี
ถูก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 
โทษนะ อ่าบางคนก็ถือคติได้ไว้ก่อนเดี๋ยวกูไปทิ้งทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่าฮะ อ่าอ่า
สมัยก่อนเนี่ย คำว่าภาระความรับผิดชอบมันยังมีคือไม่ใช่อยู่ๆคุณจะไปอะไรกับใครง่ายๆปุ๊บ
ถูก อ่าอ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะสอนว่าเฮ้ย
อืม
พออะไรแล้วเนี่ย
อืม
ความรับผิดชอบที่ตามมามันยิ่งใหญ่นะ
อ่าอ่า
อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยุ่งยาก
ถูกถูกถูก
แต่สมัยนี้ไม่ไง
ถูก
สมัยนี้คือกูขอไว้ก่อน
อืม
แล้วกูสามารถที่จะชี้หน้าด่าผู้หญิงด้วยคำหยาบคายที่พ่อแม่ไม่เคยสอนหรือพ่อแม่สอนแล้วไม่จำได้
อ่าอ่า
กูสามารถที่จะแบบแสดงความเป็นหน้าตัวเมียในตัวกูออกมาได้อันนี้ไม่ได้หยาบนะผมรู้สึกเช่นนั้น
เขาควรจะพูดแบบนั้นแหละพวกนี้อ่า
ผมผมรู้สึกเช่นนั้นอ่ะเชิญต่อเลยอาจารย์
อ่า คือผมผมยังผมยังจำได้เมื่อก่อนนะผมเป็นใครไม่รู้นะเขาเขาโพสต์นะคือตอนนี้ด้านหนึ่งมันก็มี มีเสียงที่ที่คุณต้นเราจะมองว่าไงคือผู้หญิงก็ก็เปิดเผยเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะ นะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีมันมีมันมี พี่คนหนึ่งแล้วกันอ่ะอาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกับผมนะเขาโพสต์ก็ก็เล่าเรื่องสมัยเขาให้ฟังว่าเออมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ตอนนั้นเนี่ย พ่อแม่ก็บอก ก็ขอขอบอกว่าถ้าจะไปมีอะไรเขาก็ไม่ไม่ได้ไปจับตาดูหรือไปห้ามไปแล้วแต่ขอว่าเออเช่นเช่นว่าขอว่าเออระวังอย่าให้ไปติดโรคหรือว่าอย่าให้ท้อง
ระวัง โรคอย่าให้ท้อง
อ่าแบบนี้ซึ่งซึ่งมันมีการป้องกันกันในระดับหนึ่งโดยธรรมชาติซึ่งไม่มีใครมาบอกเอ้ยมึงต้องป้องกันอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มีแต่เรารู้ผู้หญิงจริงๆผู้หญิงจะรู้เรื่องพวกนี้ มากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำถูก
คือเขาก็ห่วงชีวิตเขานะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันพลาดพลั้ง
อ่า
มีท้องขึ้นมา
อ่าอีก
คนคนโชค
ตอนนั้นชีวิตช่วงแบบสมัยเราดิชีวิตมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
แล้วคนโชคร้ายทั้งชีวิต
อ่า
คุณจะบอกว่าได้ได้บุตรมาได้ลูกมาเป็นเป็นความดีที่สุดในชีวิตก็เหอะแต่ชีวิตคุณน่ะเปลี่ยนทันทีนะ
อ่า
วินาทีนั้นคุณเปลี่ยนแล้วถ้าคุณเจอผู้ชายไม่รับผิดชอบ
อืม ผมผมเคยเจอคุณต้นผมเนี่ยสมัยเป็นอาจารย์อยู่เนี่ยเราก็มีเคสแบบนี้นะฮะ
คุณซวยทั้งชีวิตเลยนะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ ต้องบอกกันนะว่าเราก็ต้องช่วยนะคือช่วยทั้งทั้งคู่บังเอิญว่าพอพอเขามีมีท้องขึ้นมาแล้วผู้ฝ่ายหญิงท้องขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็มันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้องรอให้ เขาไปไปคลอดจนให้เรียบร้อยอ่ะคือมาเรียนก็ไม่ได้คือมาเรียนปุ๊บก็กลายเป็นประเด็นเพื่อนเอาไปพูดนู่นนี่
ถูก
คืออาจารย์ก็ช่วยคือเราก็เข้าใจในด้านหนึ่งคือแต่ผมไม่แน่ใจว่า
ฮะ
ทุกคนจะมีมี อะไรสถานการณ์ได้แบบที่ผมเคยเจอไง
อืม
คือ เด็กที่ที่ที่เขา เดี๋ยวผมเจอเนี่ยอ่ะอาจารย์ส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยเขาช่วย ช่วยไม่ให้ไม่ให้เป็นปัญหาแต่บางคนถ้าเขาไม่ช่วยเนี่ยชีวิตไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะโอ้
โอ้ก็ถึงบอกไงแล้วถ้าคุณเจอเจอผู้ชายอันนี้ผมโทษผู้ชายนะ
อ่าอ่า
ถ้าคุณเจอผู้ชายเฮงซวยด้วยนะ
โอ้
โอ้คุณเอ้ย
นะฮะ
กว่าที่คุณจะเลี้ยงเด็กขึ้นมาได้หนึ่งคนนะนะ
ครับ
เลี้ยงแบบให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยงแบบรวยนะ
อืมอืม อืม
มันเหนื่อยนะอาจารย์มันเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นสมัยก่อนรุ่นเราเนี่ย
อืมนะ
รักสนุกมีแต่ความรับผิดชอบมันมันจะตามมาทันทีผู้ใหญ่ก็จะพูด
อืม มัน
อย่าอย่าเป็นโรคอย่าติดอย่าท้องนะ
มัน อ่าอ่าแกไปทำอะไรจะไปมีอะไรกับแฟนใช่ไหมแต่ผมว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมว่ามันมันขาดหายไปนะโดยโดยกระบวนการอะไรที่ที่เราก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
อ่า สื่อไหมอันนี้อันนี้นี่โทษโทษพวกนี้ได้ไหม
ผมว่า ผมว่าด้วยด้านหนึ่งคือมันมันมันอาจจะไม่ใช่ว่าเฉพาะเจาะจงหรอกแต่มันกว้างขึ้นมันง่ายขึ้นมันทำให้เขาเข้าถึงมากขึ้นแต่ด้านหนึ่ง
ฮะ ฮะ
อย่างผมเองผมก็ไม่ได้ไปไม่ถึงกับขนาดไปไปบังคับนะ
อืม
ว่าลูกต้องอะไรอะไรยังไงเพียงแต่ว่าเราก็เราก็เฝ้าดูแล้วเราก็อันไหนที่ที่เราก็พูดได้เราเราก็พูดแต่เราพูดในลักษณะที่ว่าไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามปรามหรือไม่ได้เปิดกว้างอะไรก็พูดเหมือนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมากกว่า
อืมอืมอืม
อะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าตอนนี้ถ้า ถ้าคือที่บ้านหรือที่โรงเรียนเนี่ยคอยคอยคอยแบบหาทาง คุมคุมเอาไว้อะไรนะนะมันมันก็จะพอได้นะ
ฮะ
คือแต่ว่าไอ้กระแสที่มันมาเหมือนอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่า อ่า คือมีความพยายามถึงขนาดจะบอกว่าอะไรนะ ใช้บัญญัติศัพท์กันขึ้นมา sex worker อะไรเงี้ย
หรือการไปข่มขืนเขาและใช้คำว่าโน้มน้าวใจอย่างนี้ <laughs> เอาเอาเอา
คือโอ้ยเออ
มันก็ อย่างว่าแต่ทีนี้มันอย่างนี้อาจารย์ความต้องการทางธรรมชาติ
อ่าฮะ
ความต้องการในวัยเอาล่ะอาจารย์กับผมหรือคุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจเราผ่านมาหมดแล้วล่ะบางทีความยับยั้งชั่งใจ
อ่า อ่า อืม
ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันน้อย
อ่า
ด้วยด้วยอารมณ์ด้วยอะไร
ครับ
แต่ภาพที่ออกมาตอนนี้ซึ่งเราจะคุยกันในช่วงต่อไปเนี่ยคือหน้าฉากก็อย่างหนึ่ง
ครับ นี่ไงผมอ่านนี้ได้ฟังได้ไหม
เรามาเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่อ่าแต่หลังฉาก
นี่
ทั้งมั่วกามั่วเซ็กเล่นยาอมเงินบริจาคดูถูกเหยียดหยามไม่มีประชาธิปไตยทุกคนเลย
เนี่ย ก็นั่นแหละดิอันนี้ผมถือว่ามันต้องมานั่งนั่งคิดกันให้หนักแล้ว
ฮะ
นะฮะคือต้องพูดง่ายๆว่าอ่าคิดการใหญ่นะ แต่ใจต่ำทราม
อ่า
เนี่ย
ทั้งใจทั้งพฤติกรรมเลยอ่ะอ่านะเอาเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับเข้ามาในช่วงที่สองต่อครับ
ครับ